สวัสดีค่ะทุกคนเรา Kimi Fukuyume นะคะ วันนี้ก็จะเป็น KimiJap ทุกวันที่ 20 เช่นเคยนะคะ EP 28 แล้วนะคะ เป็นไวยากรณ์บทที่ 8 นั่นเองนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาของทุกคน เริ่มเลยเถอะ ไวยากรณ์บทที่ 8 จากหนังสือมินนะโนะนิฮงโกะเล่ม1 โดย KimiJap หรือ Kimi Fukuyume นะคะ คำคุณศัพท์ adjective เคโยชิ บอกลักษณะของคน สัตว์ สิ่งของ ขยายคำนาม คำคุณศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นแบ่งออกเป็น คำคุณศัพท์นะ คำคุณศัพท์อิ มีวิธีผันที่แตกต่างกันนะคะ เริ่มด้วยคำนาม ตามด้วยวะ ตามด้วยคำคุณศัพท์นะ แล้วก็ตัดนะออก ก็ตามด้วยเดนะคะ คำคุณศัพท์นะ ทำได้โดยตัดนะออกแล้วต่อท้ายด้วยเดประโยคบอกเล่านะคะ วัตโต วัตโตเซนเซวะ ชินเซสึเดอาจารย์วัดใจดี ต่อไปเป็นรูปปฏิเสธค่ะ ถ้ารูปปฏิเสธนะคะ คำนามตามด้วยวะ ตามด้วยคำคุณศัพท์นะ ตัดนาออกเติมจะ เดวะ อาริมาเซง รูปปฏิเสธที่ไม่ใช่อดีตของคำคุณศัพท์ทำได้โดยตัดนะออกแล้วเติมจะ เดวะ อาริมาเซง ตัวอย่างนะคะอโซโควะ ชิสุกะจะ เดวะอาริมาเซง คจะ ชิสุคจะ เดวะอาริมาเซงนะคะ ที่นั่นไม่เงียบสงบ อันนี้เราตั้งใจให้เอาในหนังสือเดะๆนะคะ เพราะว่าเดะๆคืออะไร <laughs> ในหนังสือเลยนะคะ ประโยคหนังสือเปียบเลยนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อไปคำนามวะ คำคุณศัพท์นะ อ๋อ อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ตัดนะออก เติมด้วยเด็ด เด็ดกะ นาระ นาระโคเอ็นวะ นิกิยะ นิกิยะคาเดกะ ยี่เย นิกิยะคา จิ เอ้ย คาจะ เดวะ อาริมาเซ็ง สวนสาธารณะ คือตัว นี้นะคะ โคเอ็น สวนสาธารณะ นาระ จอแจไหม ยี่เอะไม่ ไม่ครับ ไม่ค่ะ ไม่จอแจ นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำคุณศัพท์อีกแล้วนะคะ คำนามตามด้วยวะตามด้วยคำคุณศัพท์อีตามเติมเดสนะคะ คำคุณศัพท์อิจะใช้ในรูปเดิมแล้วจึงต่อท้ายด้วยเดส ประโยคบอกเล่าฟูจิซังวะ ทาไคเดส ภูเขาฟูจิสูง ต่อไปเป็นรูปปฏิเสธค่ะ คำนามตามด้วยวะตามด้วยคำคุณศัพท์อิให้ตัดอิออกแล้วก็ใส่ คุไนเดสเข้าไปนะคะ อันนี้อ่านเพิ่มอีกนะ เพื่อให้ทุกคนจำนะคะ รูปปฏิเสธที่ไม่ใช่อดีตของคำคุณศัพท์อิโดยตัดอิออกแล้วเติมคุไนเดส ตัวอย่างโคโนฮงวะ โอโมชิโร่ คุไนเดส ปกติจะมีอีตัวอีเข้าตรงนี้นะคะก็ตัดออกไปแล้วนะคะก็จะเป็นโอโมชิโร่นะคะโอโมชิโร่คุไนเดสนะคะ หนังสือ เล่มนี้ ไม่น่าสนใจ ต่อไปประโยคคำนามคำถามนะคะคำนามตามด้วยวะตามด้วยคำคุณศัพท์อิตามด้วยเดสนะคะก็คือไม่ตัดนั่นเองนะคะ เปคิงวะ สมุยเดสกะ ให้ สมุยเดส ปักกิ่งนะปักกิ่งหนาวไหม หนาวครับหนาวค่ะ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ขยายคำนามนะคะ คำคุณศัพท์นะตามด้วยคำนาม คำคุณศัพท์นะให้คงนะไว้ เช่นวัตโตซัง วัตโตไม่ใช่วัตโตซังวัตโตเซนเซวะ ชินเซสึนะ เซนเซเดส อาจารย์วัด เป็น อาจารย์ใจดี ต่อนะคะคำขยายคำนาม ก็คือคำคุณศัพท์อิตามด้วยคำนามคำคุณศัพท์อิให้คงอิไว้นะคะ ทั้งนะทั้งอิก็คือถ้าขยายคำนามเมื่อไหร่ก็แค่ให้คงไว้นะคะห้ามตัดออกนะคะ ถึงไหนแล้วอะ ตัวอย่างนะคะฟูจิซังวะ ทาไคยะทาไค ยามาเดะ ภูเขาฟูจิ เป็น ภูเขาที่สูง อันนี้จะอ่านว่ากะนะคะ แต่ ครูบางคนให้เรียกว่า ก้านะคะก็แล้วแต่ว่าไม่รู้จะประโยคไหนแต่ว่า เราก็จำว่าเอากะดีกว่าง่ายดีนะคะคล้ายๆกับ เด็กกาอะไรเงี้ยเด็กก้า เด็กกะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้กะนะคะกะเฉยๆนะคะโอเค กะ แปลว่า แต่นะคะ ออกเสียงว่ากะแปลว่าแต่ สองประโยคต้องขัดแย้งกัน เช่นประโยคที่หนึ่งเป็นเชิงบวก กะ ประโยคที่2เป็นเชิงลบนะคะ หรือไม่ประโยคที่1เป็นเชิงลบ แล้วก็ใส่กะเข้าไปก็เป็นประโยคที่2เชิงบวกนะคะ ตัวอย่างนิฮงโนะทาเบโมโนะวะโออิชิเดกะเดกะนะคะ อันนี้กลายเป็นคำถามไปแล้ว <laughs> ลืม <laughs> กลายเป็นเดกะไปแล้วอะเอาใหม่เอาใหม่ นิฮงโนะทาเบโมโนะวะโออิชิเดกะทาไคเด อันนี้คือของกิน ของกิน ของญี่ปุ่น อร่อย แต่แพง อย่าลืมนะคะ เมื่อกี้เราอ่านเพลินไปหน่อยกลายเป็นเดกะไปเลย นี่เดกะนะคะ กะ เสียงต่ำๆหน่อยนะคะ ต่อไปประโยค ต่อไปจะเป็นคำกริยาวิเศษนะคะ โทเทโมะแปลว่ามาก อามาริแปลว่าไม่ค่อยนะคะ เป็นคำกริยาวิเศษที่สามารถใช้ขยายหน้าคำคุณศัพท์ได้ โทเทโมะมาก ใช้กับประโยคบอกเล่า อามาริไม่ค่อยใช้กับประโยคปฏิเสธ ตัวอย่างนะคะ เปคิงวะโทเทโมะซามุยเดะปักกิ่ง หนาวมาก ตอบนะคะ ของอามารินะคะ ชางไฮ ชางไฮ ชางไฮวะ อามาริ สมุคุไนเดะเซี่ยงไฮ้ ไม่ค่อยหนาว ต่อไปเป็นคำนามตามด้วยวะ ตามด้วยโดเดกะ โดเดกะนะคะ ใช้ถามความคิดเห็น ความรู้สึก ความประทับใจที่มีต่อเรื่องราวต่างๆ ตัวอย่าง นิฮงโนะเซกัสึวะโดเดกะ โดเดกะ คำตอบนะคะ ทาโนชิเดะ <coughs> แปลว่า ความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็แปลก็บอกว่าสนุกดีครับ สนุกดีค่ะ ต่อไปนะคะ คำถาม เอ้ย คำนามหนึ่ง ตามด้วยวะ ตามด้วยด้นนะ ตามด้วยคำนามสอง แล้วก็ตามด้วยเดกะนะคะ ใช้ถามถึงสภาพหรือลักษณะของบุคคลหรือสิ่งของต่างๆ เช่น นาราวะดนนะมจิเดกะ คำตอบนะคะ ฟุรุยมาจิเดะ อันนี้ถามว่านาระเป็นเมืองแบบไหน คำตอบก็คือ เป็นเมืองเก่า ต่อไปนะคะ โซเดเนะ แปลว่านั่นสินะ หรือว่าแปลว่าในหนังสือก็ได้นะคะกำลังคิดอะไรเงี้ยนะคะ เป็นสำนวนเมื่อผู้พูดกำลังใคร่ครวญหรือใช้ความคิดในการตอบคำถาม ตัวอย่างนะคะ โอชิโงโตะ โอชิโงโตะวะ หรืออ่านว่าโอชิโกโตะวะ ได้สองคำนะคะ ถ้าแล้วแต่สำเนียงงองูหรือกอไก่นะคะ หรือว่าเอ้ย นั่นแหละค่ะ เอาแบบนั้นแหละ กอไก่หรืององูถูกแล้ว แล้วก็โดเดโซ เอ้ย ยา เราเขียนผิดใช่ไหมนี่ โซเด็ดกากลายเป็นโดเด็ดกาไปแล้ว <laughs> แก้ไขไม่ทัน โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เริ่มสับสนแป๊บนึง ขอจูนสมองก่อน จูด ไม่ใช่ ไม่ใช่ ถูกแล้ว ถูกแล้วนะคะ ถูกแล้ว พอใกล้จบเราเริ่มเบลอ เอาใหม่ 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 โอชิโกโตะวะ โดเด็ดกะ คำตอบนะคะ โซเด็ดเน อิโซกาชิ เด็ดกะ เอ้ย ไม่ใช่ เอาอีกแล้ว มันแปลว่าแต่นี่ อิโซกาชิ เด็ดกะ โอโมชิโรเด็ด งานนะคะ งานเป็น ตัวนี้อ่านว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ยุ่ง แต่ก็สนุก นี่คำว่าแต่นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับไวยากรณ์บทที่8นะคะโอเค ถูกละ ยุ่งแต่สนุก จบ จบแล้วนะคะ บทที่8 12 นาที ขอบคุณสำหรับรับฟังนะคะทุกคน แล้วก็ทุกวันที่ 20 ก็จะเป็น KimiJap เช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนต่อไปก็จะเป็น EP 29 คำศัพท์ที่ 9 บทที่ 9 นั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน มาตาเน